นะ yeah. Hey everyone, the day after Christmas สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ที่สวีเดนนะคะ ก็เป็นน้ำแข็งหมดเลย Look, the ice everywhere in Sweden now. uh, we going out. How this how we live in Sweden, <laughs> in the cold country. Before we going somewhere, we have to take away the ice from the car. <laughs> We do it every morning before we go to work, we go to shopping. ทุกวันนะคะ ที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่กับเมืองหนาวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ต้องใช้แรงขูดน้ำแข็งนะคะ กว่าจะออกนะคะ <laughs> Have to start the car ต้อง start รถก่อนด้วยช่วยให้ความร้อนข้างในก่อนมันถึงจะ มันถึงจะแบบ มันถึงจะช่วยให้ความร้อนเอ่อมันจะขูดง่ายขึ้น <laughs> ดูดูนะคะ กระจกรถนะคะ ทุกคันนะคะ มีแต่น้ำแข็งเต็มไปหมดนะคะ It's not easy. มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ กับการที่จะขูดน้ำแข็งที่แบบลบหลายๆ ลบสามองศาสี่องศาออกจากกระจกรถนะคะ มันยาก ใช้แรงเยอะมากสำหรับเขาอยู่ที่นี่มาตลอดชีวิตเขาก็เชี่ยวชาญ My husband no problem to take away the ice because he live in in Sweden for whole his life, so easy for him. ถ้าเกิดไม่เอาน้ำแข็งออกนะคะ ก็จะเราก็จะขับรถไม่ได้แล้วก็ก็จะมองไม่เห็น ติดด้วยนะคะ this uh, stuck.
Look, the ice in the uh, floor too. It's slippery. <laughs> มีน้ำแข็งที่พื้นด้วยนะคะ นะคะ บ้านทุกหลังนะคะ Every house is have the ice. Every car, my neighbor is uh, my house uh, the roof roof นะคะ บนหลังคาค่ะมีแต่น้ำแข็งเต็มไปหมดนะคะอืม <laughs> กว่าจะขูดน้ำแข็งเสร็จก็ใช้เวลา Take the time to <laughs> So thank you very much. Bye bye. So we have to go. So we soon we finish with the take away the ice from the car. So thank you for watching my video. Bye bye. ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ เนี่ยค่ะการใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองหนาวมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ